ยังมีข่าวอะไรอีกบ้าง ไปติดตามรับชมโดยทีมข่าวไทยทีวีค่ะ
พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี เป็นห่วงการจัดตั้งรัฐบาลที่ล่าช้า และมีแนวโน้มที่จะตั้งไม่สำเร็จได้ง่าย ยิ่งส่งผลกระทบกับหลายภาคส่วน โดยเฉพาะเรื่องงบประมาณท้องถิ่น และการแต่งตั้งข้าราชการใหม่ หลังข้าราชการเก่าระดับสูงต้องเกษียณอายุราชการ โดยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี กล่าวว่าในส่วนขององค์การส่วนท้องถิ่น ไม่ว่ารัฐบาลจะเป็นใคร องค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นต้องมีผลต่อพี่น้องประชาชน ที่จะต้องประสานงานกับรัฐบาลในโครงการต่างๆ ซึ่งอาจมีปัญหาจากการตั้งรัฐบาลล่าช้า และอีกประเด็นคือการผูกพันในด้านของงบประมาณกลาง ที่จะมาสนับสนุนในส่วนของอบจ.ต่างๆ เพราะอยู่ระหว่างคาบเกี่ยวที่จะเริ่มงบประมาณใหม่
เราอยู่ในส่วนขององค์การของส่วนท้องถิ่น นะครับผมเองนั้นผมบอกแล้วผมไม่ไม่ไม่ยุ่งกับว่ารัฐบาลใครจะเป็นรัฐบาลหรือจะ ใครจะเป็นแต่งตั้งได้ไม่ได้อะไรต่างๆนะครับแต่ในนามของ องค์กรส่วนท้องถิ่นเนี่ยมันมีผล นะครับมีผล ต่อพี่น้องประชาชนนะฮะหลายสิ่งหลายอย่างงานของท้องถิ่นเนี่ยมันต้อง ประสานงานกับรัฐบาล นะครับโครงการอย่างหลายๆอย่างที่มันจะต้องเกิดขึ้น นะฮะเพื่อให้ทันต่อเหตุการณ์ นะครับอย่างผมยกตัวอย่างเนี้ยอย่างโครงการ โมโนเรลของปทุมธานีนั้นนะเพราะมันเป็นสิ่งที่ต้องเราเร่งด่วน นะครับที่ต้องปักหลักให้ได้ นะแล้วจำเป็นต้องผ่านครม.ผ่านรัฐบาล นะฮะไม่งั้นถ้าสวนสัตว์แห่งประเทศไทยที่กำลังจะเกิดขึ้นที่ปทุมธานีนั้นเนี่ย ตอนนี้การจราจรติดขัดแออัดไปหมด นะครับแต่สวนสัตว์เนี่ยผมถือว่าเป็นโครงการในพระราชดำรินะ เพราะล้นเกล้ารัชกาลที่สิบพระองค์ท่านพระราชทานที่ดินมาสามร้อยไร่ นะฮะตรงบริเวณที่คลองหกธัญบุรีแล้วตอนนี้สวนสัตว์แห่งประเทศไทยกำลังจะเกิดที่นั่น เพราะฉะนั้นโครงการใหญ่ๆโครงการต่างๆ ต้องท้องถิ่นต้องประสานกับรัฐบาล มันจำเป็นต้องเร่งด่วนเพราะฉะนั้นคอยรัฐบาลใหม่อยู่ที่จะต้อง ประสานงานต่อเนื่องนะครับ อีกประเด็นที่อยากจะเรียนคือมันผูกพันในด้านของงบประมาณ นะที่จะงบของ งบกลางที่จะมาสนับสนุนในส่วนของอบจต่างๆนะฮะเพราะนี่มันการอยู่ระหว่างคาบเกี่ยวที่จะเริ่มงบประมาณใหม่แล้ว นะครับนี่สิงหาและเดี๋ยวกันยาสิ้นสุดปีงบประมาณสามสิบกันยา นะไอ้สิ่งเหล่านี้เพราะนั้นแผนต่างๆเนี่ยทางอบทองค์กรทุกที่อ่ะเขาดำเนินการเข้าแผนอะไรไว้หมดแล้ว แต่ถ้าชะลอกันแบบนี้ไปเรื่อยๆช้านี่สามเดือนแล้ว นะครับมันเป็นเรื่องของชีวิตพี่น้องประชาชน นะฮะแต่ถ้ารัฐบาลแก้ปัญหาล่าช้าหรือองค์กรส่วนท้องถิ่นเนี่ยที่เข้าไปมีบทบาทในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต้องขออนุมัติครับ บางอย่างมันไม่ใช่อยู่ในอำนาจขององค์กรส่วนท้องถิ่นเรา นะในการใช้เงินสะสมใช้เงินอะไรต่างๆนั้นที่จะต้องดำเนินการแก้ปัญหาอย่างเช่นที่แล้วมาซื้อวัคซีนอย่างเงี้ยทำไมองค์กรส่วนท้องถิ่นเรามีบทบาท นะเพราะนั้นตัวนี้ต้องรีบแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นฝากรัฐบาลใหม่นะฮะว่าถ้าสมมติว่าใครก็ตามเป็นรัฐบาลเราไม่สนใจหรอกผมเองผมทำงานร่วมกับรัฐบาลทุกรัฐบาล เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชน นะครับแต่ขอให้ช่วยเร่งแก้กฎหมาย นะครับกฎหมายเกี่ยวกับองค์กรส่วนท้องถิ่น นะครับขอให้ยกเลิกบ้างแก้ไขบ้างเพื่อให้เกิดความคล่องตัวอย่าไปหวงอำนาจไว้ นะครับถ้าหวงอำนาจไว้ผลเสียมันตกกับพี่น้องประชาชน นะครับเพราะนั้นอยากให้ตั้งให้เร็วแต่ถ้าเกิดว่ามันช้าไปแบบนี้ นะนอกจากพี่น้องประชาชนบางครั้งเขาไม่เข้าใจหรอกครับว่าทำไมมันแก้ปัญหาช้าการแต่งตั้งข้าราชการที่กำลังจะตามมานะครับเพราะว่าเนี่ยเหลืออีกนี้สิงหาละ กันยา ก็หมดละข้าราชการระดับสูงต้องเกษียณอายุอีกมากมาย นะครับผมถามว่า ในการแต่งตั้งข้าราชการระดับสูงเนี่ย นะทุกหน่วยงานทุกองค์กรต้องมีเกษียณอายุราชการ แต่เมื่อรัฐบาลรักษาการรัฐบาลเก่า นะในเมื่อผมไม่รู้ว่าใครจะเป็นรัฐบาลแต่ตามมารยาท นะครับ รัฐบาลที่รัฐบาลเก่าเนี่ยอย่าไปแต่งตั้ง มันต้องคอยให้รัฐบาลใหม่ที่เขากำลังจะแต่งตั้งขึ้นมาไม่ผมไม่รู้หรอกใครจะเป็นรัฐบาล ให้เขามีส่วนแต่งตั้งวางตัวเพื่อให้ข้าราชการเนี่ย ปฏิบัติเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่กำลังจะปกครองประเทศต่อไปอีกสี่ปีครับเพราะนั้นก็ฝากจะแต่งจะจะแต่งตั้งรัฐบาลกันยังไงรวมขั้วกันยังไง ไม่รู้เราไม่รู้อบอบองค์การส่วนท้องถิ่นในฐานะที่ผมเป็นนายกอบจผมไม่ได้สนใจ แต่เราต้องทำงานต่อไปเดินหน้าต่อไปเพื่อพี่น้องประชาชนร่วมกัน อันนี้เข้าใจนะฮะผมก็ฝากให้รีบแต่งตั้งไปเถอะนะฮะให้ได้จบจบไป นะแล้วเดินหน้าถ้าทำไม่ดีเดี๋ยวพี่น้องประชาชนเขาก็รู้เอง นะครับฝ่ายใครเป็นฝ่ายค้านก็ขอให้ทำหน้าที่ฝ่ายค้านให้มีประสิทธิภาพ